สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เสน่ห์ของคุณกำลังทำให้ใคร บางคนว้าวุ่นใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไป พร้อมๆกันเนาะ ใบแรกได้ The Fool นะคะ ตามด้วย Nine of Pentacles Ace of Cups Five of Swords Nine of Wands Devil ทำไมรู้สึกมันมีสองคน ขออีกสักใบปิดท้าย The Temperance ถ้าสำหรับ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนกับว่า คือต่อให้คุณกับเขาเนี่ยค่ะ เป็นคนคุยก็ได้ เป็นแฟนหรือมีคอมมิตเมนต์ อะไรบางอย่างร่วมกันแล้วอะเนาะ มันให้ความรู้สึก เหมือนทางฝั่งเขาอะ พลังงานมันอาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย มันเหมือนกับคนที่ มีความกังวลใจว่าอาจจะสูญเสียอะไรบางอย่างไป มันให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังเดินหน้า ชีวิตคุณเดินหน้าตลอด ชีวิตคุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ คุณพร้อมที่จะเดินไป คือตัวคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ถูกใจ เขามากๆ มีพร้อมทุกอย่าง มีคุณสมบัติ อย่างที่เขาอยากได้ อย่างที่เขาต้องการ แต่ตัวเขาอะ เหมือนกับ ข้อเสนอหรือบางสิ่งบางอย่างที่เขาให้คุณตอนเนี้ย เขาให้ได้น้อยกว่า ความรู้สึกที่อยากจะให้ มีน้อยอยากให้มากกว่านี้ หรือ มีความน้อยใจว่า อยากให้มากกว่านี้แต่ก็ยังให้ไม่ได้จะด้วยเหตุผลปัจจัย อะไรก็ตามแต่ดูทรงเหมือนเป็นคนที่มีภาระมีความผูกพันหรือ มีอะไรบางอย่างที่ก็ดึงเขาไว้พอสมควรนะ อาจจะเป็นภาระที่บ้านก็ได้นะหรือบางทีอาจจะ อยากมีเวลาให้คุณมากกว่านี้แต่ก็ต้องทำงาน งานเยอะ มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะ ความสุข ที่เขามีคุณน่ะ มันมีมากนะมันมีมากซะจนเขาเนี่ย รู้สึกว่า คือเขายอมคุณได้ทุกอย่าง เกือบทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องบางเรื่องคนแต่ละคนจะมีอีโก้หรือว่ามีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนยากหรือแบบเขาอยู่ของเขาอย่างนี้มานานแล้วอะ เช่นเป็นคนบ้างานใช่ไหมก็จะติดการทำงานมาก ไม่ใช่ไม่รักนะก็รัก แต่ ก็ มันเปลี่ยนยากอะเป็นแบบนี้มานานแล้วรักงานทำงานบ้างงาน มันมีความกลัวอยู่ในใจของเขาค่อนข้างเยอะรู้สึกเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ ไม่มีเขาชีวิตคุณก็อยู่ได้นะ ไม่มีเขาชีวิตคุณก็อยู่ได้แล้วก็อยู่ได้แบบดีด้วย ดีซะจนบางที เหมือนแอบ กังวลใจว่าคุณจะมีโอกาสไปเจออะไรบางอย่างที่ดีกว่า เขาหรือเปล่าณวันใดวันหนึ่ง มันเหมือนกับคุณต้องอดทนรอคอยอะไรบางอย่างเรื่องบางเรื่องคือเหมือนคนสองคนพยายามจับมือต่อสู้ เพื่อที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่าน challenge ผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน แต่มันเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะผ่านได้ไหม เขาก็มั่นใจในตัวเองประมาณหนึ่ง แต่ด้วยความที่ เหมือนคุณ พร้อมที่จะจากไปอันนี้ในมุมมองทางฝั่งเขาเนาะคุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ ในความรู้สึกของเขาอะ เหมือนคุณพร้อมที่จะเดิน จากเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่า ถ้าให้พูดตรงกว่านั้นก็คืออาจจะกังวลแล้วก็กลัวว่า คุณทิ้งเขาไปเมื่อไหร่ก็ได้ ทิ้งตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็เขาก็ไม่รู้เนาะคือ บางทีความกลัวก็ไม่ได้เกิดมาจากตัวคุณไปทำอะไรเขารู้สึกแบบนั้นแต่อาจจะ มีปมถูกทิ้ง มาโดยตลอดถูกใช้ถูกหลอก มันก็เลยเหมือน ทับถม อยู่ในใจตกเป็นตะกอนอยู่ในใจ แอบเผลอคิด อยู่บ้าง แต่ดูว่าเขาก็จะทำใจได้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่คุณอ่ะ คุณเป็นคนที่ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตคุณเยอะอะ ต่อให้เขาไม่คิดนะ ก็จะมีคนเข้าหาคุณอยู่เรื่อยๆ มีคนพร้อมที่จะเข้าหาคุณอะ คุณมี energy พลังงานอะไรบางอย่างที่ ทำให้ตกอยู่ในความสนใจของผู้คนได้ง่าย เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อัธยาศัยดี มีออร่า มีรัศมีที่ ผู้คนจะ รู้สึก ชื่นชอบ แล้วก็มักจะ ตกหลุมรักได้แบบไม่ต้องใช้ระยะเวลาอะไรที่แบบยาวนานมาก ออร่าของคุณชัดเจนเนาะ ความเป็นตัวตนของคุณอะ ชัดเจน ชัดเจน ซื่อตรง ตรงไปตรงมา ยิ่งถ้าคนที่เขามีอายุสักหน่อยหรือว่าผ่านโลกมาสักหน่อยหนึ่งเนี่ย เขาจะมองออกว่าลักษณะของคุณเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้เสแสร้ง แต่ความที่คุณพึ่งตัวเองได้อะมันมีแรงดึงดูด คือแบบเหมือนเป็นคนที่แข็งแรงอะดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองง่าย ถ้าใครสักคนจะเข้ามาเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องมาแบบ มันเหนื่อยกับคุณมากอะคุณดูแลตัวเองได้ แล้วมากมายไปกว่านั้นน่ะ สามารถอยู่เคียงข้างเป็นคู่บุญคู่บารมีส่งเสริมกันได้ด้วย นอกจากดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย แนวโน้มที่จะดูแลคนอื่นได้ดีด้วยเนี่ย ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียว คุณมีความสามารถหรือว่า มีบุคลิก อะไรหลายๆอย่างที่หลายคนชอบนะ ต่อให้แบบไม่ได้ชอบในลักษณะ ของ คู่กันหรือว่าแบบเป็นเชิงหนุ่มสาวหรืออะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นคนรอบข้างคนอื่นนะคะ เขาก็จะชอบอะไรบางอย่างอะคุณมีความยูนิคคือคุณไม่กลัวที่จะเป็นตัวเองอะ มีความชัดเจนในเรื่องของตัวตน มากๆ ไม่ได้พยายาม ทำตัวให้ใครมารักเลย แต่ไม่ได้แบบหมายความว่าแบบเหลวไหลอะไรเต็มที่ทางนั้นนะ แต่หมายความว่าคือคุณใช้ชีวิตของคุณแบบ เพื่อจุดประสงค์และมุ่งหมายของ ตัวตนของตัวเองอะเลือกเส้นทางของตัวเอง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่ง ใครสักเท่าไหร่ เป็นคนรักอิสระ แล้วก็เป็นคนที่ให้อิสระคนอื่น บางทีก็เหมือนเป็นคนที่แบบ เหมือนไม่น่าจะมีใจผูกพันอะไรกับใครได้ง่ายๆเนาะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นกลไกในการปกป้องหัวใจของคุณหรือเปล่า แต่ว่า เหมือนกับคุณจะไม่ค่อยเจ็บปวดมากอะหรือต่อให้เจ็บก็จะหายเร็วกว่าคนอื่น มีความเข้มแข็งแข็งแรงทางใจเวลาล้มก็แบบ เจ็บแล้วก็ลุกแล้วก็ไปต่อ จะเป็นลักษณะแบบนี้เสมอๆ ชอบที่จะ ช่วยเหลือตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะ มีน้ำใจ กับคนรอบข้างเนี่ย จะสัมผัสได้ดี กับคนไกลหน่อยอาจจะต้องใช้เวลา แต่ถ้าเกิด เป็นคนที่อยู่รอบข้างเนี่ย เขาจะสัมผัสได้ถึง ความใจดีของคุณ ดูเหมือนเป็นคนที่บางทีบางครั้งเหมือนจะไม่สนใจอะไร แต่เป็นคนที่สนใจคนอื่นมากๆนะ มากเสียจนตัวเองเป็นทุกข์ด้วยซ้ำไป ในขณะที่ฝั่งหนึ่งคุณเป็นคนที่ชอบให้คนอื่น คุณก็จะเจอคนที่ เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ชีวิตของคุณ คือพลังงาน energy ของคุณอะ เป็นพลังงานของ คนที่มีความเด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่น ตั้งใจอะตั้งใจในการใช้ชีวิต ตั้งใจในการทำอะไรบางอย่าง มันจะสร้างศรัทธาในหัวใจของ คนที่อยู่รอบข้างได้ง่าย แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของตัวเองเดิมพันด้วยนะ ในการทำอะไรสักอย่าง เวลาสู้ก็คือจะสู้แบบ สุดจิตสุดใจ ตั้งใจจะทำอะไร บางคนเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะ เปลี่ยนงานบ่อย เปลี่ยนสถานที่อยู่บ่อย หรือเป็นคนชอบเดินทางก็ได้ ไปนู่นไปนี่ อยู่ไม่ค่อยติด บ้าน ชอบที่จะได้ไปเห็นสิ่งใหม่ๆ ชอบที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆ อันนี้ก็จะทำให้คนที่เขาอยู่รอบข้างรู้สึกสนุกไปด้วยเนาะ เหมือนได้เรียนรู้ อะไรใหม่ๆไปพร้อมกับคุณด้วยเหมือนกัน หัวใจของคุณถ้าคนที่อยู่ใกล้เขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มากคนหนึ่งนะ มากพอที่หลายคนอยากลงทุนกับคุณอะหรือว่าถ้าเขาให้เงินมาเขาจะไม่ค่อยกังวลใจว่าคุณจะเอาไปทำอะไร แต่ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ ไม่ชอบแบบไม่มีเหตุผลด้วยซ้ำคือต่อให้คุณดียังไงก็จะมีคน เหมือนเขา เหมือนกึ่งๆมีความแบบอิจฉาในการใช้ชีวิตของคุณอะ คุณใช้ชีวิตแบบ อิสระฟรีดอมมากๆคนหนึ่ง อยากทำอะไรได้ทำอยากเที่ยวได้เที่ยว อยากทำงานได้ทำงานอยากเล่นได้เล่น มีอิสระในการใช้ชีวิตอิสระของคุณบางทีมันบาดใจคนอื่นนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนมีโอกาส ทำได้แบบนั้น แต่คุณก็มีสิ่งที่คุณต้องแลกเหมือนกัน ในขณะที่ บางคนเขา เคยชินอยู่กับ safe zone อะแต่คุณเป็นคนที่แบบบุกตะลุยตลอดเวลาพร้อมที่จะฝ่าฟัน ทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง คุณก็จะไป แลกกับการที่เอาตัวเองไปล้มลุกคลุกคลานอะ คือพอไม่เคยทำอะไรมันก็ต้องไปหัดทำใช่ไหม น้อยครั้งหรือน้อยคนที่ แบบทำครั้งแรกเราสำเร็จเลยอะ คือบางทีคนที่เขาอิจฉาเขาไม่เข้าใจเนาะ เขาไม่เข้าใจว่า บางทีการอยู่ใน safe zone ก็คือมันก็จะไม่เจ็บตัวมากแต่ในขณะที่ ในฝั่งของคุณที่เลือกที่จะไปผจญภัยชีวิตแบบเนี้ย จะด้วยเหตุผลจำเป็นหรือภาคบังคับหรืออะไรก็ตามแต่ คุณก็จะต้องไปเติบโตอะ บางทีแบบเติบโตแบบสะบักสะบอมเขาไม่ได้มีโอกาสเห็นช่วงนั้นนะ แต่ เห็น ในมุมที่เขาอยากเห็นน่ะเห็นในมุมที่สวยงามอะแต่มันจะมีด้านที่ กว่าจะสวยงามอะกว่าต้นไม้ต้นหนึ่งมันจะ เติบโตมันก็จะต้องถูกปลูกด้วยความตั้งใจอะ รดน้ำพรวนดิน แล้วก็เฝ้ารอด้วยนะ หลายคนบางทีทำได้เกือบทุกอย่างที่ คุณทำยกเว้นเรื่องเดียวคือการเฝ้ารอ บางคนแบบ ยกตัวอย่างก็ได้เหมือนทำ YouTube ทำนายหน้าอะไรแบบเนี้ย เห็นคนอื่นทำ3 เดือนแล้วยอดดีเลยจะอยากได้บ้างมัน ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งทำได้แต่มันไม่ได้มีสูตรอะแบบ ทำ A B C แล้ว ได้ยอดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสูตรอย่างที่เราเคยได้ยินขายฝันก็อาจจะมีแต่เรื่องจริงอะคือถ้ามันสูตรมันต้องแปลว่าทำกี่ครั้งแล้วมันต้องได้เหมือนเดิมใช่ไหม แต่ทีเนี้ยปัจจัยชีวิตคนมันเยอะมากอะ เยอะมากจริงๆต่อให้เป็นเรื่องเดียวกันอะเช่นทำช่องก็ได้ ต่อให้กล้องเดียวกันมุมเดียวกัน สิ่งของเดียวกันจริตคนพูดไม่เหมือนกันลง คนละเวลาผลลัพธ์ก็ต่างออกไปเยอะแล้วนะ เราคิดว่าบางทีคนที่เขามองคุณออกมาจากข้างนอก เขาเลือกหยิบเฉพาะมุมที่สวยงาม แต่ว่าในช่วงเวลาที่ คุณหม่นหมองหรือว่าแอบไปร้องไห้คนเดียวอะหรือว่าน้ำตาไหลแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงอะ ก็ เขาก็คงจะไม่อยากได้อะใช่ไหม เพราะถ้าเขายิ่งเลือกอยู่ใน safe zone อะเขาก็คงอยากอยู่มุมที่มันสุขสบาย แล้วก็ไม่ต้องเจ็บปวดอะไร แต่มันก็อย่างนี้นะคะ จะทำอะไรมันมีสิ่งที่ต้องแลกเสมอ แล้วก็การเฝ้ารอเป็นอะไรที่ยากลำบากเนาะ บางคนคือแบบ ทุ่มเทได้เหมือนกัน ทุ่มเทได้เดือนนึง ทุ่มเทได้3เดือน ทุ่มเทได้6เดือน แล้วแต่ว่าใครจะยืนยาว ยืนในเกมนี้ได้ยาวนานแค่ไหน คุณเป็นคนที่แบบยอมสะบักสะบอมอยู่แล้ว เหมือนกับชีวิตไม่เสี่ยงก็ไม่ได้อะไรมา บางทีมันเหมือนจะเป็นแบบนั้นเนาะ ไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ ไม่สู้ก็ต้องยอมพ่ายแพ้ไหม มันก็จะกลายเป็นแบบนั้น คุณรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องแลกกับอะไร ยอมรับมันเป็นอย่างดี มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอะไร มันก็กลัวแหละ แต่ก็คือแบบไม่ใช่กลัวถึงขั้นว่า ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเลย พอรู้สึกว่ากลัว นะคะ ก็มีความแบบเอาชนะใจตัวเองได้ระดับหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องดีเนาะ บางทีเอาชนะ สิ่งที่เอาชนะยากที่สุดไม่ใช่ลูกค้า ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่ เพื่อนร่วมงานแต่ตัวเราเองนี่แหละ จะทำยังไงให้ดึงตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก็หาแรงบันดาลใจออกไปทำงานหาเงินอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ รับไว้เฉพาะ สิ่งที่ ขอนิดนึงแล้วกัน เมื่อกี้มันจะพูดแล้วพูดไม่จบ จะพี่ไพ่จะบอกว่า ใดๆก็ตามเนาะ เส้นทาง ที่คุณเลือกเดินเนี่ยค่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก มันก็จะมีคนที่พร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็มีคนที่จ้องที่จะทำลายอยู่แล้ว แต่เหมือนคุณ ทำไปด้วยเจตนาดีใจบริสุทธิ์เนาะ มันก็จะมีความดีที่คุ้มครองปกป้องรักษาคุณเองประมาณนี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ